นี่คือที่พักเปิดใหม่ล่าสุดบนภูทับเบิก มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ทุกคนจะได้วิวหลักล้านแน่นอน คลิปนี้ no spon งบส่วนตัวล้วนๆ พอดีจังหวะที่พักหลายที่มันเต็ม ได้ที่นี่ก็เอาละวะ นี่คือที่พักยัวเฮาส์ห้องสกายไลท์พูลวิลล่า2ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เปิดมาอึ้งมาก มีสระว่ายน้ำส่วนตัวสระประมาณ3คูณ6เมตร ว้าว วิวหลักล้านเลยครับ ช่วงหลังๆ มีที่พักเปิดใหม่เยอะมาก แต่มีไม่กี่ที่ที่เราจะเห็นวิวธรรมชาติเต็มตาแบบนี้ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนมาดูห้องนอนที่ 1 ในห้องฝั่งซ้ายจะมีกระจกบานใหญ่แทบจะเต็มผนังเลย ขนาดห้องด้านล่างวิวยังสวยแบบนี้เลยครับ ด้านล่างก็จะเห็นมุมที่พักนิดเดียว วางมุมถ่ายดีๆ ถ่ายออกมาไม่ติดในเฟรมครับ หันมาด้านขวาจะเป็นกระจกมองเห็นสระว่ายน้ำกับวิวที่อยู่ฝั่งภูเขาโอ้แค่นี้ก็หิวใจมากแล้ว ที่นี่มีชุดคลุมให้ มีห้องบันเทิงให้ด้วยนะ จะนั่งชิลก็ได้ มีโซฟาพร้อม ทีวีจอแบนขนาดใหญ่ พี่อยากรีวิวลำโพงตัวนี้มากเลย เบสมันโคตรดังกระหึ่มเลย แถมมีไมค์ให้ 2 ตัวด้วย เมื่อหันหลังมาจะเห็นวิวผ่านสระว่ายน้ำและที่นี่ยังมีโซนครัวให้ด้วย พร้อมโต๊ะนั่งกินข้าว เอาจริงพาแค่ตัวกับเสื้อผ้ามาก็พอ ที่นี่มีพร้อมแม้กระทั่งหม้อหุงข้าว เตากระทะตะหลิวรวมไปถึงช้อนและจานกินข้าว ใครอยากนั่งดริปกาแฟตอนเช้าก็มีให้ ห้องน้ำโคตรหรู แบ่งโซนแห้งและโซนเปียก ทุกอย่างลายเส้นแทบจะตัดกับสีทอง กระจกยังมีวงแหวนไฟ LED รวมถึงก๊อกน้ำยังทองเลย ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะ ถ้าถูกใจเข้าตาที่พักไหน ทักมาสปอนได้นะ ยินดีต้อนรับเสมอ ต่อไปไฮไลท์จะอยู่ที่ชั้น 2 โอ้โห โดมแบบใส ทุกคนดูไม่รู้จะพากต่อยังไงดี คือมันสวยแบบเวอร์ๆเลยอะนี่ที่พักหรือคอนโด ก่อนจะเข้าโดมต้องมีคีย์การ์ดหรือรหัสผ่าน เปิดมาแบบ first impression เลยครับ คือมันสวยมาก ดูแบบนี้มีแอร์ในตัวนะครับ ทุกคนลองคิดดู ตื่นมาตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้น ดูทะเลหมอกสวยๆ คือแบบที่ผ่านมาเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ย ความเบื่อความเครียดเนี่ยละลายไปกับสายหมอกเลย เอ๊ะ เออ ถูกแล้วไม่จำเป็นต้องที่พักแพงๆ ที่พักถูกๆก็มีเยอะ ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวภูทับเบิกเนี่ย อยากให้ลองมาสักครั้งหนึ่ง ห้องโดมเนี่ยตอนกลางคืนสวยมาก ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 14 องศา ถ้าอยากเห็น moment feel ตอนกลางคืน คอมเมนต์ว่าอยากเห็นตอนกลางคืนมาหน่อย เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ ที่ทุกคนเห็นขาวๆนี่เป็นไอหมอก ตอนนี้อากาศเย็นมาก feel เหมือนเปิดตู้เย็นช่อง freeze หันก้มลงไปมีลมปะทะหน้า รู้สึกเย็นสบายมาก ทุกอย่างดูขาวๆขุ่นๆหมดเลย โอ้โห ได้ feel จริงๆ บอกเลยว่าชิงช้านี่บวกคะแนนที่พักได้ดีมาก ตัดบทสลับมาตอนสว่างต่อ มีโซฟานั่งขนาดยาว ให้มานั่งคุยแบบสังสรรค์กันแบบ outdoor วิวเขาฝั่งซ้ายจะเห็นวัดป่าภูทับเบิก ถ้ามองดีๆ ตรงนี้จะเห็นเป็นร่องระหว่างภูเขาซ้ายขวา คิดดูทะเลหมอกมาจะสวยขนาดไหน และตรงขอบมุมวางตำแหน่งอ่างไว้ จะได้นอนแช่น้ำเห็นมุมรอบทิศ เชื่อว่าใครมาที่นี่จะต้องนั่งชิงช้าแทบทุกคน มันฟินกับบรรยากาศ ต่อไปจะพามาดูห้องที่ 3 ห้องนี้พิเศษกว่า 2 ห้องที่ผ่านมา มองดูวิวผ่านกระจกสวยไม่แพ้กว่าหน้าระเบียงเลย แต่ที่ต่างกันคือ ห้องนี้เป็นหลังคากระจก จะมีม่านที่สามารถเปิดปิดได้ เผื่อวันไหนฟ้าเปิดจะได้นอนดูดาว รวมถึงผนังซ้ายขวาก็เป็นกระจกมองได้รอบทิศ 180 องศา พี่ชอบการคุมโทนที่นี่นะ สีโทนสว่างที่ตัดกับไม้สีน้ำตาลดูเป็นมินิมอล ไม่ว่าจะโต๊ะเครื่องแป้ง เก้าอี้หรือแจกันที่มีหลายแบบ ยอมรับว่าใส่ใจรายละเอียดได้ดี รวมถึงห้องน้ำชั้น 2 ก็ดูสวยหรูหราไม่แพ้ชั้น 1 ด้านล่างเลย จากที่นั่งหาที่พักมาเป็นชั่วโมง พรหมลิขิตให้พี่มาเจอที่นี่ ถ้าถามมารอบหน้าจะมาอีก